สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันพฤหัสที่ 19 พฤษภาคมเนาะ ก็ ต้องบอกว่าต้อนรับนะครับถ้อยแถลงเซอร์ไพรส์เมื่อคืนอีกทีหนึ่งคือเมื่อคืนเนี่ยมันมีแถลงการนะครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยได้ไปออกรายการทางทีวีนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยถึงปัญหาเศรษฐกิจและภาวะเงินเฟ้อนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเนื่องจากว่าถ้อยแถลงยังคงยึดเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมนะครับว่า แม้ว่าจะกังวลต่อสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยแต่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่เขากังวลมากยิ่งกว่าก็คือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะไม่ส่งผลกระทบให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ดีต่อแผนการลงทุนและทิศทางการลงทุนครับ เดี๋ยวลองมาพิจารณาดูนะครับว่าจากถ้อยแถลงตรงนี้ในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนมีมุมมองอย่างไรบ้างในวันนี้นะครับในส่วนของ S50 เลยนะครับจะพบว่า ถ้าใครที่ฟังนะแล้วปิดตามแผนช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ย วันนี้ จะไม่ตกใจนะเพราะอะไรฮะมันทดสอบ supply zone มันจะกระชากลงมาไม่แปลกนะครับแต่ทีนี้ให้สังเกตในช่วงเช้าเนี่ยราคาลงมาทดสอบบริเวณ 955 เนี่ยยืนเหนือแนว breakaway gap ได้ยืนเหนือแนว breakaway gap ได้เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้อาจจะ ทำ breakaway gap หรือ exhausting gap กระโดดขึ้นไปต่อนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายเนี่ย ก็ยังเป็นกลยุทธ์ย่อซื้อจริงๆเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนในคลาสที่ลงทะเบียนเข้ามาเทรดด้วยกันนะครับก็จะได้ซื้อตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละนะครับเพราะราคาสามารถยืนเหนือบริเวณ 955 ได้นะหรือถ้าใครที่เป็นนักเรียนที่มีวินัยและติดตามแผนการลงทุนเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยก็จะพอเห็นแนวโน้มทิศทางการลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ย่อลองนะครับสะสมหุ้นรายตัว ตั้ง stop loss บังกำไรอย่าปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุนนะครับอ่ะ ทีนี้ไปดู Forex Factory กันครับในวันนี้เนาะปฏิทินข่าวในวันนี้ครับมี unemployment claim นะการขอรับสวัสดิการการว่างงานของอเมริกาเขาคาดว่าจะขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงละ ถ้าขอรับลดลงนะครับระยะสั้นจะส่งผลให้กดดันราคาทองคำเล็กๆแต่มันมีตัวหนึ่งที่ดีกรีพอๆกันและเป็นกล่องส้มเหมือนกันก็คือ Existing Home Sale นะครับยอดขายบ้านเขาคาดว่าจะต่ำลงและ Fed Manufacturing Index เนี่ยเขาคาดว่าภาคอุตสาหกรรมจะลดลงทั้ง2ตัวนี้ครับส่งเสริมให้ดัชนีทองคำนะครับราคาทองคำดีดตัวสูงขึ้นได้และกดดันดัชนีดอลลาร์เพราะฉะนั้นน้ำหนัก2ใน3กล่องวันนี้นะครับสนับสนุนให้ราคาทองคำดีดตัวได้ในเชิง Fundamental นั่นเองเดี๋ยวไปดูในเชิง Technical กันดีกว่านะครับ ในส่วนของเทคนิคเองนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ราคากระชากขึ้นไปแรงๆเนี่ย ก็มีการย่อพักฐานนะครับ แต่ในลักษณะของการพักฐานหรือการทำ baseline เนี่ยจะเห็นว่าราคาออกข้างแบบมีนัยสำคัญ ย่อลงมา 61.8%ตามฟิโบนัชชีแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งการย่อลักษณะแบบนี้ครับเขาพร้อมจะปรับตัวขึ้นต่อแล้วนั่นเอง ทีนี้กรอบการกระชากในการขึ้นต่อในวันนี้เลยนะครับ ความเป็นไปได้ตามฟิโบนัชชีแล้วกันนะ ความเป็นไปได้ของฟิโบนัชชีในการที่เขาจะขึ้นต่อหรือปรับตัวขึ้นไปในวันนี้นะครับ ถ้าเราใช้ low ที่ 1812 นะครับ โอกาสที่วันนี้ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่อเนี่ย อาจจะมีที่ 1842 นะครับ ถ้าไล่ตามลำดับเป้าเนาะ 1816 1819 1821 1823 1827 1831 นะครับ และ 1842 ตามลำดับนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้ราคาจะดีดตัวขึ้นไปแค่ไหน ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งและเป็นข้อควรระวังสำหรับใครก็ตามที่คิดจะ sniper หรือ run trend ตามแผนในไลฟ์สดนะครับ จุดข้อพิจารณาครับ เมื่อวานเนี่ย ผมเน้นย้ำกรอบของราคาให้แล้วนะครับว่า ในโซนของราคาเนี่ยต้องไม่ปิดต่ำกว่า 1814 เขาก็ปิดไม่ต่ำกว่าจริงๆนะ คือเขาปิดที่ 1816 โดยประมาณ 1815.6 ทีนี้ความน่าสนใจคือประเด็นนี้ครับ จะสังเกตว่าราคาใน time frame ของเมื่อวานเนี่ยเป็น doji แสดงว่าเขายังไม่ได้เลือกทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เพียงแต่ว่าโดยทิศทางของการกลับตัวของราคาเนี่ย ราคายังไม่กลืนกินแท่งเขียวก่อนหน้าคือบริเวณ 1811 เพราะฉะนั้นจาก pattern ราคาแบบนี้ การตัดสินใจหรือรูปแบบราคาที่ใช้เป็นข้อพิจารณาในวันนี้เลยนะครับ เราเลยคาดการณ์หรือคงมุมมองที่ว่า ถ้าราคายังไม่หลุดนะครับ โซน 1813 ไปซะก่อนเนี่ยไม่หลุดนะฮะ ยังคาดหวังการ rebound หรือการดีดตัวได้อยู่ แม้ว่าจะมีการกลับตัวจาก price action ใน time frame day นะครับ จะสังเกตว่าใน time frame day เนี่ยมีแท่งกลับตัวแท่งเขียว แท่งยืนยันเขาดันไม่ confirm การยืนยันการกลับตัวเป็นขาขึ้นครับ มีขึ้นมา retest ครึ่งดึง แล้วก็ปรับตัวลดลงไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเป็นกรอบการสะสมแรงมากกว่านะครับ ใน time frame ภาพใหญ่เนี่ย มันเหมือนเป็นกรอบการสะสมแรง ซึ่ง พอสะสมแรงเนี่ย1วัน 2 วัน 3 วัน เดี๋ยวต้องดูครับว่าเขาจะใช้การสะสมแรงซื้อขายกี่วันเพื่อดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ คือมุมมองฝั่งซื้อยังให้น้ำหนักที่ค่อนข้างได้เปรียบอยู่ใน time frame ใหญ่นะ ทั้งภาพวันและภาพ 4 ชั่วโมง หรือกระทั่งในภาพ 1 ชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือกระทั่งในภาพ 1 ชั่วโมงก็เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ว่าถ้าในมุมมองการดีดตัวตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณากันเนาะว่า แถว 1810 ที่เป็นนัยสำคัญที่ให้ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยหลุดหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็คาดหวังการดีดตัวใน time frame ระยะสั้นเนาะตามลำดับเป้าที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วกันโอเคในส่วนผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดมาครับ WTI เนาะ ก็ตามน้ำหนักเลย ย่อซื้อเมื่อวานมีเตือนให้เติมน้ำมันแล้วด้วย วันนี้ราคาน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็คาดว่าถ้า pattern ราคาหรือรูปแบบราคาเป็นประมาณนี้ โอกาสที่จะกลับขึ้นไปยังมีอยู่สำหรับ WTI นะครับ ก็ระวังการกระชากของราคาน้ำมันด้วยแล้วกันนะครับ ตัว BTC เองนะครับ น้ำหนักตอนนี้มีการย่อลงมาแล้วนะครับ ตาม pattern เลยเนาะทีนี้ก็ถ้าไม่มี new low ต่ำกว่านี้นะครับ ก็คงตามแผนเดิมไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มุมมองยังคงเป็นมุมมองแผนการลงทุนเดียวกับเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลย ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของเมื่อวานแนะนำให้ย้อนกลับไปดูนะครับ 22 นาที บอกภาพ time frame week day ชั่วโมง ไว้อย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับการลงทุนให้กับทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง